เนี่ยค่ะพอซักแล้วทำไมมันเป็น แบบนี้ค่ะ
นี่ก็คืองานจริงไปเอามาจากลูกค้าแล้วนะคะ นี่ กลายเป็นแบบนี้ จะลองแก้ดูนะคะ แก้ด้วยการรีดทับอีกรอบหนึ่ง ว่าหายไหม
เราจะเพิ่มความร้อนด้วยนะคะ จาก 165 เป็น 175 แล้วก็ ระยะเวลานะคะจาก5 วินะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นประมาณ 10 วิค่ะ
หายไปแล้วนะคะ หายไปแล้วเรียบร้อย
แต่เราก็เลยขอลูกค้า test ต่อนะคะ คือการ test ซักค่ะ test ซักด้วยการใส่ผงซักฟอกแล้วก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มด้วยค่ะ ตากปกติเลยค่ะ ก็ไม่มีรอยเหมือนตอนแรกแล้วนะคะ ก็เรียบร้อยดีค่ะ ความผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ขอให้เรารับผิดชอบงานของเราให้เต็มที่ค่ะ